ครับกราบสวัสดีครับพี่ พบเจอกันอีกเหมือนเดิมพี่ 0947570556 ท้ายคลิปยังมีองค์ละ300คู่ละ500อยู่นะวันนี้มีพระสวยด้วย นี่ครับพี่พระพุทธราช5นิ้วครับปี2500เลือด2กษัตริย์ถอดซุ้มได้ สวยมากครับ5นิ้วครับพี่1,500 บาทนี่สวย นี่ครับ นี่ครับ ใครหาขึ้นหิ้งบูชาทักมาเลยพี่สวยมาก 1,500 บาทจ้ะพี่จ๋า แบ่งปันให้ครับ ปลายทางนะปลายทางบวก50 บาทนะพี่นะโอนเงินสดส่งฟรีนะ ครับมีดหลวงพ่อเดิมมีด้ามไม้ฝักไม้มีดหมอ นี่ครับ นี่จานเต็มเลย ด้ามนี้ 1,300 บาทจ้ะพี่ 1,300 บาทจากคุณพี่ แล้วก็ พี่ มีหลวงปู่ทิมนะมี2ด้ามหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่พี่ดูครับจะมี2ขนาด แต่ยาวประมาณ4นิ้วนะพี่ดูด้ามแรกนะ นี่ จานปู่ทิมเลยพี่ นี่ครับ มีหลวงปู่ทิมครับพี่600 บาทครับเป็นกระดูกกรามช้างโอ้น่าใช้มาก นี่ เทพเจ้านี่พี่เทพเจ้า ระยองชลบุรีพี่นี่ครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ครับสุดยอด กระดูกกรามช้างครับ600 บาท จับเงินนะพี่นะปลายทางบวก50 บาทนะครับพี่นี่ละ นี่ครับราคาแบ่งปันให้ ราคาแบ่งปันให้จ้ะพี่จ๋า แล้วก็ นี่ครับ อีกหนึ่งด้าม นี่ครับ มีหลวงปู่ทิมครับพี่ นี่ครับ นี่ สวย600 บาทแต่พี่จ๋ามีหลวงปู่ทิมครับ600 บาท ด้ามเงินไอ้จับเงินนะจับเงิน600พี่น่าใช้ครับ ลกแมว600ลกแมว เขี้ยวเสือ ตัวใหญ่ๆยังมีอยู่เนี่ย สวยมาก เขี้ยวเสือพ่อปานครับ เก่าแห้งเลยพี่เนี่ย600 700สิงในรูปหัวใจ นี่งาแกะพ่อเดิม สุดยอด700 อาจารย์เฮงไพวันครับพี่ สิงปากนกหรือสิงปากเจาะ งาแกะ สวยนี่ครับ น่าเก็บน่าเก็บ700 บาทนะพี่นะ นี่700 700ใส่เครื่องรางไม่ควรพลาดครับและงาแก่ผู้บุญ หนุมานเชิญธงเนี่ยพี่เนี่ยหรือหนุมานชักธง ผู้บุญสวยมาก700ปลายเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนี่ สวยมากครับนี่ปลายเขี้ยวเสือ ยิ่งเล็กยิ่งแพงนะ700เบี้ยแก้หลวงปู่รอดวัดในโรงนี่พี่อันนี้ไม่ได้ถักเชือกนะพี่แก้เนี่ยหอยไหม จอนแล้วดังเพราะมากครับเขย่าแล้วดังเพราะ นี่ลูกนี้พี่เนี่ย600แล้วก็อีกลูกหนึ่ง นี่จะเล็กกว่านี่ก็สวย ไม่ได้ถักเชือกพี่ อันนี้มีทั้งถักและไม่ถักนะนี่ไม่ได้ถักหายากกว่า สวย ลูกที่2 600หรือจะเอา2ลูกก็ได้นะ แล้วก็พ่อนุ่มนี่พ่อนุ่มวัดนางใน เบี้ยแก้หอยเนี่ยพ่อนุ่มวัดนางในนี่ก็สวย นี่เขย่าดังนะเขย่าดังนะ600กรอบสวยๆเลยพี่สำริด พ่อทับวัดทองนี่องค์นี้ก็สวย600ยังเหลืออีกหนึ่งองค์ปู่เอี่ยมวัดหนัง นี่สำริดนี่สวยมาก600นี่ประหลักขิกพระกวยพร้อมเชือกพี่ดูจานดิ นี่จาน ประหลักขิกพระกวย โถสุดยอด นี่อุดมีอุดด้วย โอ้โหเพียวหายากนะ แกะจากเอวเขาเลยเนี่ย นี่ครับพี่เอา600องค์นี้อยากขาย ปู่ทวดปี05โอ้องค์นี้สวย คมๆลึกๆเลยนะวะนี่สภาพแบบไม่ได้ล้างเลย เดิมๆข้างในจับขอบโบราณนะพี่นะ600 นี่ลูกนี้ดิ คดกะลามะพร้าวราหูอมจันทร์นี่หายาก หายากพี่นี่ราหูอมจันทร์สวยเลย นี่600โอ้แกะมือพระน้อยด้วยหายากมาก หายากจริงพี่โอ้โหชอบโทรได้ add ไลน์มาได้ครับพี่แล้วก็ยังมีแพะนี่ แพะตัวนี้600พอ600แพะ600ยันดวงเศรษฐี หลวงปู่ศิลาครับบล็อกหินมิดโกนนี่สวยคมลึกเลยไปดูดิ นี่600ครับดวงเศรษฐียันดวง สวยคมๆเลย600ครับ อ่ะ พระกิ่ง พระสุทัศน์600เดี๋ยวมาดูองค์ละ300คู่ละ500กันก่อนนะพี่นะ ตะกรุดปุโตะ ปุโตะเหลือมีอยู่อันเดียวเนี่ยฮะ300ตะกรุดปุสุกนี่มีอันเดียวเหมือนกัน หมดแล้วนะเนี่ยฮะ300พี่น่าใช้ ตะกรุดหนังเสือ หนังเสือ ปู่บุญนะหนังเสือ หลงรัก ปิดทอง พันน้ำเลย600นี่ครับแล้วก็ปิดตาไม้แกะปู่รอดในวัดในโรงนะอย่างเงี้ย ชันลงเนี่ยสวยไม้แกะ เอา600โอ้วันนี้อยากขาย อยากขายมากจ้ะพี่จ๋า อยากขายมาก แล้วดูต่อนะ หลวงปู่ทวดเบตงเนื้อนวะเนี่ยพี่เห็นไหม เบตงเนื้อนวะ300 300คู่ละ500นะพี่นะ300คู่ละ500นะพี่ชอบตรงไหนพี่ทักเลย เขี้ยวหมูตันพระเดิมแกะเสือ มีตัวเดียวนะนี่เขี้ยวหมูตันเห็นไหม ไป300พอพี่ ปิดตาปูเอี่ยม ปิดตาปูเอี่ยมครับ300พี่ชอบอันไหนอะพี่ก็โทรมานะ แล้วเนี่ยวัดอนงเลยพี่เนี่ยปิดตาวัดอนงบบเบี้ยแก้เนี่ย ถักเชือกให้แล้วเนี่ยพี่300เนี่ยโคตรถูกแล้วปกติ100 600-700เนี่ยผมแบ่งให้ลดให้ละ300นี่ก็หลวงพ่อไป ไงสวยไหมล่ะ เดี๋ยวแบ่งปันให้ครับเอา300พี่ชอบพี่โทรมาครับ เนี่ย กักไม่ขีดพี่ปุดทวด กักไม่ขีดเอา300พอ สวย EP เนี้ยเดี๋ยวผมต้องกราบสวัสดีนะครับพี่ แล้วพบเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะครับ